ตอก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 เนี่ยถ้าเกิดไปกินข้าวถ้าเกิดไปกินข้าวกินข้าว อ่าไปไปไปเป็นแขกคนอื่นเขานะถ้าได้ยินเสียงอ่ะน้ำอ่าเสียงโคกเสียงสากแบบก๊อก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 อะไรอย่างเงี้ยมันจะอร่อยเขาบอกนะพี่น้องอันนี้คือเป็นมุกตอนนี้มนจะกินน้ำพริกถั่วเน่านะฮะน้ำพริกถั่วเน่าแล้วก็ใส่ ปลาส้มถั่วลิสงนะฮะมนไปตกปลาทั้งคืนเลยปลาช่อนก้างตัวเดียววันนี้ ซวกไม่เข้าข้างเลยมนก็เลยเอามา ใส่น้ำพริกซะเลยนี่ฮะปลาถ้ามันสุกจะเนื้อจะไม่ติดก้างนะครับอืมเห็นป่ะ เนื้อปลาช่อนก้างมันก็จะแบบว่า ขาวๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยตอนนี้มนก็ได้ใส่เนื้อปลาช่อนก้างลงไปคือพุงปลาช่อนก้างมนก็ไม่ทิ้งนะเพราะว่ามันอร่อยที่สุดอ่ะ เขาบอกว่าถ้ากินปลาช่อนก้างถ้าไม่ได้กินพุงอ่ะ เหมือนไม่กินปลาช่อนก้างเลยนะฮะตอนนี้มนก็จะแกะแบบว่าเนื้อเนียนๆลงไปเลยแล้วก็แต่ส่วนเปลือกมันนะไม่กินนะคะเพราะว่ามันแข็งมันกินไม่ได้ก็เราก็ไม่ต้องกินเนาะ อืมแต่ว่ากินได้เหมือนกัน มันก็ไม่เลยแข็งเหมือนปลาแบบว่าเป็นปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อยู่นั่นได้นะครับไปตกปลาไม่ได้ไปตกทั้งคืนหรอกไปตกสองชั่วโมงเลยปลาช่อนก้างตัวเดียวอ่ะ เมื่อคืนในบุรีว่าฝนมันตกมันก็เลยนะ เสียดาย มันไม่ติดก้างแต่มันติดเปลือก อืมอร่อยนะฮะ อย่าว่ากันนะครับพี่น้องนะ อืม เอาไว้ก่อน ถ้ามันไม่หมดเลยเก็บไว้ที่หลัง นี่ฮะ พี่ถั่วเน่าผักก็เก็บเอาในเอ่อเก็บในสวนนั่นแหละครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็คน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 แล้วก็เตาเตาแบบนี้นะฮะมันก็เป็นน้ำพริกถั่วเน่าแล้วก็ อ่าน้ำพริกพูน้ำพริกตาแรงโสถั่วเน่าใส่ถั่วดินให้มันเผ็ดเผ็ดอ่ะเนี่ยสมัครพริกให้มันเผ็ดเผ็ดเข้าไปอย่างนี้นะ อืม อร่อยนะครับนี่มีข้าวสวยวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะครับหมดน่าจะ ราดไปเลยคือน้ำพริกนี่รัดเกียน้ำพริกแบบนี้ทำรัดเกียงได้เลยนะ อืม อืม ตักชูครับ อืม เข้ากันที่สุดอืมอืม ผักกาดขาวที่อยู่นั่นเลยนะครับเอาเอาไปเป็นช้อนได้เลย แล้วก็ตักน้ำพริกออกมา แล้วก็ งับเข้าไปครับ อืม อืม โคตรอร่อยเลยครับ อันนี้มนเดียนแบบเขามานะโคตรอร่อยนะมนยังไม่เคยพูดเลย อืม เผื่อว่ามนพูดแล้วมีคนติดตามเยอะอย่างเงี้ย คือว่ามนมาอยู่ในไร่ในสวนนะแต่จริงๆอ่ะหัวใจของมนอ่ะก็อยู่ในเมืองแหละแล้วก็ อยู่ติดกับอินเทอร์เน็ตเหมือนกันไม่ใช่ว่ามนเป็นคนติด อ่าภูเขาเป็นคนชาวไร่ติดสวนติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ มนอยู่ที่ไหนมนก็เป็นคนที่นั่นอืม นะครับแล้วก็แต่ว่ามนนี่ไม่เป็นที่ที่ของมนมนก็ต้องมาทำถ้าเกิดมนไม่ทำ แล้วอันเป็นทนายอะไรบางอย่างเขาก็จะมาเอาไปอย่างเงี้ยมนก็ต้องทำนะครับ อืมได้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำ เป็นที่ของแม่ของของมนอะ อย่างเช่น อามนท่ามสวนผินปีที่แล้วนะก็ไม่เลยเยอะเลยมากมายหรอกแต่ว่า อาเป็นนายทุนหรือว่ามันอ่ะว่าเป็นอ่าโครงการแพทย์ประเทศจีนเขามาซื้อไปอ่ะ ก็กำไรเหรอ <laughs> ก็อย่าบอกเลยเพราะว่ามนจังเขาเนาะ มนไปจ้างมนจ้างถ้าเกิดมนทำเองก็ก็ก็คงเยอะอยู่แต่ว่ามนจ้างเขามันก็ มันมีความสุขทางใจอะครับ อันนี้เป็นผัก ถั่วลันเตา อืมอืม แล้วก็บ่อย อยู่ตามไร่ตามสวนนะมันไม่มีอะไรกินก็หาผัก ตามไร่ตามสวนหาปลามั่ง หาอะไรบ้างนะครับ อืม หมักหอยมั่ง เพราะว่าพื้นที่ที่มนอยู่ตอนนี้แต่ว่าในมนมนถ่ายแค่ครึ่งเดียวนะ ถ้าเกิดว่ามนขายให้เขาก็หลายตังค์เหมือนกันแต่ว่ามนไม่ไม่ไม่ขายเพราะว่า มันเป็นที่ของแม่นะ อืม แล้วมันก็ต้อง ยังไงก็แล้วแต่ปลูกอะไรแรกก็ปลูกไป เพราะว่ามนไม่ได้ใส่สารเคมี ถ้าเกิดว่าปลูก ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็ปลูกกันเองหมดมันก็ไม่ขายไม่ค่อยได้ราคา อืม ถ้าปลูกผิ่นเนี่ยมันก็พอได้ราคาหน่อย นะครับ ถั่วลิสงปลูกผิ่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยอะไรเงี้ยโครงการหลวงเนี่ยมันรู้ใน YouTube หรือใน Google เงี้ยมันจะอ่าเขาบอกว่าผิดกฎหมายแต่ว่า ตอนนี้เขาบอกว่ากัญชาอะไรพวกนี้ก็ เข้าโครงการแพทย์บทนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกัญชาหรือเปล่าแต่มันไม่เคยลองชิม เพราะว่า น้องลืนน้ำอุ่นก็เรียนอยู่ในเมืองอืม ก็สองสามวันมนก็ไปเยี่ยมเขาที่อะไรอย่างเงี้ย มีผักมีอะไรมีผักมีปลาก็เอาไปให้เขา ส่วนน้องลืนก็แบบพี่ชาย พี่สาวอยู่ประเทศไทยก็ค่อยส่งเงินมาเลี้ยงมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้ำอุ่นก็พ่อเขาก็ส่งมามั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ผลมนไม่มีใครส่งยูทูบส่งก็พอที่ข้าวสารนะครับ อืม ยังไงก็อร่อยนะครับถ้าคุณมีภาระ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ อืม แล้วมนก็จะได้พี่น้องไปก่อนนะครับ
เป็นชื่อเต้ๆเดียวนะสามแสนที่ไหน
อืมสำหรับคลิปนี้ อืมลงท้ายรักสุยซึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ผักรวมมิตรเลย อันนี้ผักขี้บัวของห้องนะฮะ แล้วก็อันนี้คือเป็น ผักลันเต้า อืม อันนั้นก็คือเป็นผักกาดขาวเนี่ยฮะอันนี้คือคำเดียวนะมีสามผักเลยนะเนี่ยมนจะตัดไม่มนจะตัดให้รู้ ถามมาจริงๆตอนนี้นะเนี่ยมากินน้ำพริกวะ แล้วก็ถามว่ามนเมาไหมก็ไม่เมาหรอกก็นิดนึงเพราะว่ามนก็ยังเจ็บขาอยู่ถ้าไม่กิน เมานี่มันก็เจ็บอะครับพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ เนี่ยครับผักสามอันนี้คือสามชนิดเลยนะปรับเข้าไปเลยนะ อืม
วัวน่ะว่านะอ่า วัวเขาโขน่วัวมาตั้มจอมวัวเขากำมาเออกำผัดวัวกับว่ามันเขาในกำมาน้อมจังว่าโล
อืม
มือกวางหนึ่งความ
อร่อยมาก
ก็ ลัดเลย
โป้มวยเป็นคนท้องถิ่นนี้มนชอบกินแบบนี้อืมอยู่ประเทศไทยมนก็ติดอาหารไทย กินได้หมดทุกถิ่นนะครับมนเป็นคนดีอ่าพี่น้องเป็นคนดีที่จัดมนนะตอนนี้มนก็จะลาไปน้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่า มีข้อผิดพลาดยังไงก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวว่ามนจะนานๆมาที่อ่า เพราะว่ามนปนอ่าส่วนพินเสร็จแล้วมนจะกลับไปอยู่วัน มนนิดนึงนะครับ
ได้กำมาเขาคนเขาได้
ก็ ทักให้สดทักเลยนะขอบคุณมากๆนะครับ